สำหรับสื่อการเรียนการสอนนี้เป็นการแนะนำสายอาชีพในด้านไอที ซึ่งสำหรับน้องหลายๆคน ที่สนใจในคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าสาขาอะไรดี และถ้าเรียนคณะนี้แล้วจบไปจะทำงานด้านอะไรดี พี่มั่นใจครับ ถ้าหากน้องได้ดูสื่อการเรียนการสอนนี้แล้ว จะช่วยให้น้องๆที่กำลังสงสัยหายสงสัยอย่างแน่นอน เพราะสื่อการเรียนการสอนนี้จะช่วยให้น้องๆหลายคนตัดสินใจได้อย่างแน่นอน ซึ่งสื่อการเรียนการสอนนี้จะบอกน้องๆทุกอย่างว่าเรียนสาขานี้จบไปทำงานด้านอะไร และยังได้รู้อีกว่า อาชีพแต่ละอาชีพเนี่ยเขาใช้โปรแกรมอะไรในการทำงาน บอกเลยว่าสื่อการเรียนการสอน นี้จะช่วยให้น้องๆหลายคนได้เปิดโลกกว้างมากขึ้น และบอกได้เลยว่าสื่อการเรียนการสอนนี้ไม่ใช่วิดีโอธรรมดา เพราะสื่อการเรียนการสอนนี้ ทำขึ้นโดยโปรแกรม Second Life ซึ่ง เป็นสื่อการเรียนการสอนแบบ 3D น้องๆสามารถจับต้องได้ เช่น สามารถบังคับตัวละครด้วยตัวเอง หรือการซูมเข้าซูมออกเนื้อหาที่ต้องการอ่าน และยังมีมินิเกมเขาวงกตให้เล่นอีกด้วย ซึ่งบอกได้เลยว่าน้องๆคนไหนที่ได้ชมสื่อการเรียนการสอนนี้จะได้รับความรู้และความสนุกสนาน อย่างแน่นอน